ในช่วงเวลาที่ผ่านมาปัญหาเรื่องบ้านเรือนที่สร้างรุกลามแนวเขตแดนไทยกัมพูชาบริเวณจังหวัดตราดกลายเป็นประเด็นที่ทั้งสองประเทศต้องเผชิญหน้ากันอย่างระมัดระวังเพราะทุกการตัดสินใจไม่ได้หมายถึงแค่บ้านหนึ่งหลังหรือแค่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงอธิปไตยความสัมพันธ์และบรรยากาศความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องรักษาไว้ให้คงอยู่ต่อไป ล่าสุดกัมพูชาได้แสดงท่าทีที่น่าจับตามองเมื่อทางฝั่งรัฐบาลกัมพูชาเสนอแนวทางใหม่เพื่อลดแรงกดดันและยอมรับที่จะดำเนินการรื้อถอนบ้านหนึ่งหลังที่ตั้งอยู่ใกล้แนวชายแดนติดกับพื้นที่จังหวัดตราด หลังจากที่ไทยได้ยื่นข้อกังวลและเอกสารหลักฐานชี้ให้เห็นว่าบ้านหลังดังกล่าวมีส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่รุกล้ำเข้ามาในแนวเขตแดนแม้จะไม่มากนักแต่ก็ถือว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่อาจบานปลายเป็นปัญหาได้ในอนาคตการยอมรับของกัมพูชาครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกต่อไทยโดยเฉพาะในประเด็นการแก้ปัญหาชายแดนอย่างสันติและร่วมมือกันอย่างแท้จริง ซึ่งที่ผ่านมาทั้ง2ประเทศต่างเคยมีกรณีพิาพาทบริเวณแนวเขตแดนหลายครั้งโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีชุมชนตั้งถิ่นฐานใกล้เส้นแบ่งเขตการตัดสินใจใดๆจึงต้องคำนึงถึงผลกระทบในระดับชุมชนและระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรายงานจากฝั่งไทยระบุว่าการหารือครั้งล่าสุดมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายกว่าที่หลายฝ่ายกังวลไว้ โดยฝ่ายกัมพูชาเสนอให้ไทยและกัมพูชาร่วมกันตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อตรวจสอบบ้านเรือนอื่นๆที่อยู่ใกล้แนวชายแดนหากพบว่ามีส่วนใดที่สร้างเกินหรือมีความเสี่ยงต่อการทับซ้อนก็จะดำเนินการแก้ไขหรือปรับปรุงให้ถูกต้องตามหลักสากลวิธีการเช่นนี้ทำให้ไม่เพียงแต่ปัญหาบ้านหลังเดียว,วจะได้รับการแก้ไขแต่ยังเป็นการวางแนวทางเพื่อป้องกันปัญหาซ้ำรอยในอนาคต ฝั่งประชาชนในพื้นที่จังหวัดตราดเองต่างจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเพราะแม้จะเป็นบ้านเพียงหนึ่งหลังแต่ก็เป็นสัญญาณของท่าทีและความจริงใจจากกัมพูชาหลายคนแสดงความเห็นว่าหากกัมพูชาย,ยินยอมดำเนินการรื้อถอนจริงก็จะช่วยให้บรรยากาศการค้าชายแดนและความไว้เนื้อเชื่อใจกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่หลายเดือนที่ผ่านมาความไม่แน่นอนทางการเมืองและชายแดนได้ส่งผลให้การค้าชะลอตัวนอกจากนี้ฝ่ายการทูตของไทยยังมองว่าการที่กัมพูชาตอรบรับข้อเสนอเช่นนี้แสดงถึงความพร้อมในการปรับตัวและหาทางออกที่ไม่ใช่การเผชิญหน้า ถือเป็นตัวอย่างที่ดีต่อความสัมพันธ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะหลายประเทศยังคงมีปัญหาแนวเขตแดนที่ต้องการการแก้ไขยอย่างรอบคอบและไม่ให้กระทบต่อประชาชนขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาก็พยายามอธิบายต่อสาธารณชนของตนเองว่าการรื้อบ้านหนึ่งหลังไม่ได้หมายถึงการยอมเสียผลประโยชน์ แต่เป็นการตัดสินใจเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับไทยและยังยืนยันว่าแนวเขตแดนส่วนใหญ่ยังคงชัดเจนการแก้ปัญหาครั้งนี้จึงไม่ใช่การยอมถอยแต่เป็นการเลือกทางออกที่ลดความตึงเครียดและสร้างความเชื่อมั่นร่วมกันกระบวนการรื้อถอนบ้านจะมีการกำหนดวันเวลาและขั้นตอนที่ชัดเจนโดยเจ้าหน้าที่ทั้งไทยและกัมพูชาจะเข้าร่วมสังเกตการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและไม่สร้างความเข้าใจผิด นอกจากนี้ยังมีการเตรียมมาตร,รการชดเชยหรือช่วยเหลือครอบครัวเจ้าของบ้านเพื่อให้การแก้ปัญหาครั้งนี้ไม่กระทบความเป็นอยู่ของประชาชนผู้เกี่ยวข้องหากมองในมุมภาพใหญ่การที่กัมพูชายอมหรือบ้านเพียงหนึ่งหลังอาจเป็นเพียงจุดเล็กๆแต่ก็สะท้อนถึงความจริงใจและความพยายามที่จะสร้างเส้นทางใหม่ในการจัดการปัญหาชายแดนโดยไม่ใช้ความรุนแรง และยังเปิดทางให้ไทยกับกัมพูชาสามารถหารือร่วมกันในประเด็นอื่นๆได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการค้าการท่องเที่ยวหรือความร่วมมือด้านความมั่นคงหลายฝ่ายเชื่อว่าหากการดำเนินการครั้งนี้เป็นไปอย่างรับรื่นจะทำให้จังหวัดปราดและพื้นที่ชายแดนกลับมามีบรรยากาศที่สงบพร้อมเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้นโดยเฉพาะตลาดชายแดนที่มีบทบาทสำคัญต่อการแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตรและสินค้าอุปโภคบริโภค การสร้างความไว้วางใจจึงไม่เพียงแต่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดีขึ้นแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อชีวิตประจำวันของประชาชนทั้งสองฝั่งในท้ายที่สุดเรื่องราวบ้านหนึ่งหลังที่ต้องถูกรื้อถอนอาจกลายเป็นบทเรียนและตัวอย่างที่สำคัญให้กับทั้งสองประเทศรวมถึงเพื่อนบ้านในภูมิภาคว่าแม้ปัญหาเรื่องเขตแดนจะซับซ้อนและเปราะบางเพียงใด แต่ด้วยการเจรจาการประนีประนอมและการมองหาทางออกที่เป็นประโยชน์ร่วมกันก็สามารถทำให้สถานการณ์ที่เสี่ยงต่อความขัดแยง้งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่แน่นแฟนยิ่งขึ้นได้และนี่คือก้าวเล็กๆแต่สำคัญของกัมพูชาและไทยที่ใช้การพูดคุยและเหตุผลเหนือความขัดแยง้งหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพและความมั่นคงที่ยั่งยืนในพื้นที่ชายแดน และยังเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่บอกกับโลกว่าปัญหาที่ซับซ้อนแค่ไหนก็สามารถแก้ได้หากทั้งสองฝ่ายยินดีจะหันหน้าเข้าหากัน